สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะวันนี้เราพาทุกท่านเข้าสวนอีกตามเคย เราว่าจะพาทุกท่านไปดูอะไรก็ให้ดูมะละกอกันก่อนสำหรับการเปิดช่องนะครับ ก่อนที่ท่านได้รับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel ของเราด้วยนะครับ ไปชมกันครับปุดปูน ตอนนั้นนี่ก็คือพาท่านมาชมสวนกล้วยน้ำว้ามะริอ่อง สวนกล้วยมะริว้ามาอ่องตัวนี้ก็ มาเห็นน้องนกกำลังกินมะละกอสุกนะครับ แล้วก็ มีน้องกระรอกด้วยนะครับ มีน้องกระรอกด้วยตัวนี้มะละกอเยอะนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็มีน้องกระรอกด้วยนะครับ เมื่อกี้เราพูดเสียงดังไปแล้วก็ทำให้น้องกระรอกวิ่งหนีจากเราเราไม่ได้เห็นความงดงามของเขาครับ ตอนนี้เขาก็กระโจนหนี ปุ๊บนี่ครับ เราจะซูมให้ดูครับ ซูมให้ดูครับ ซูมให้ดูครับ ก่อนจะไปดูสวน กล้วยนะครับ มาซูมดู มาดูน้องนกกำลังกินมะละกอสุกนะครับ ก็ถือว่าเป็นวงจรของธรรมชาตินะครับ เมื่อมีผลไม้ที่สมบูรณ์เมื่อมี ก็จะมีนกสิงสาราสัตว์ โดยเฉพาะนกสัตว์ปีกก็จะมากินให้เราเห็นได้ชมความงามของเขานะครับ ก็ถือว่าการปลูกต้นไม้นอกจากจะ เป็น ให้เรามีอยู่มีกินแล้ว นอกจากนี้ก็ยังช่วย ให้สรรพชีวิตก็ได้อีกอาศัยกินมีชีวิตดำรงต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพึ่งพากันนะครับนี่นะครับ เป็นหลักของธรรมชาติ นั่นแล้วก็พาทุกท่านมาชมสวนกล้วยเนาะ มาดูสวนกล้วยน้ำว้าดูว่าเป็นยังไงบ้างอุดมสมบูรณ์เป็นไงบ้างมีการผสมผสานไม่ว่าจะเป็นมะนาว ต้นมะเฟืองนี่นะครับ มาทุกท่านพารับชมกันเนาะกล้วยก็มีแต่หวีใหญ่ๆเครือใหญ่ ๆ ก็ถือว่าเป็นการดูแลรักษาโดยใช้หลักของธรรมชาติ ใช้เป็นแบบ อันนี้เขาบอกว่าเป็น ใช้ชีวภาพน้ำหมัก ในการฉีดในการ ป้องกันแล้วก็การสร้างความสมดุลของธรรมชาติเนาะ นี่จะพาทุกท่านไป มาชมกันเนี่ยขนาดต้นเล็กๆมะละกอยังออกลูก นี่ก็เป็นกล้วยที่ออกเครือออกหวีแล้วนะครับ กล้วยออกหวีออกหวีจะพาท่านมาชมต่อไปนะครับว่า มีอย่างไรบ้างนะครับ ไปชมกันครับ บุกเลยครับ บุกสวนกล้วยเลยครับว่า วันนี้ เรามีกล้วยยังไงบ้างแล้วก็มี มะละกอมะละกอนี้ก็เป็นมะละกอ น่าจะเป็นมะละกอแขกดำนะครับ มะละกอแขกดำลูกนี้ตำส้มตำอร่อยกินลูกสุกก็อร่อยเหมือนกันนะครับนี่สำหรับคนที่ชื่นชอบ ผลไม้มะละกอแล้วก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรมากมายนะครับ ในการรักษาความสมดุลธาตุขันธ์ในร่างกายของเรานะครับ นี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้ เห็นบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เราไม่พลาดที่จะเก็บมาฝากมาเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังในเรื่องของธรรมชาติแล้วก็เอาผลผลิตที่เมื่อได้การปลูกแล้วก็เห็นผลผลิตทุกคนก็จะได้มีขวัญและกำลังใจในการทำเกษตรนะครับ เห็นมะละกอไหมครับมะละกอ ลูกหน้าอันนี้มากครับ ตำส้มตำนี่สุดยอดนะครับตำส้มตำนี่อย่าบอกใครแล้วครับ ตำทีเดียวโคกไม่แตกนะครับถ้าตำได้หลายครั้งโคกแตกนะครับมันอร่อยจัดเพราะว่าตำบ่อย <laughs> นะครับเราไปชมสวนกล้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นมะเฟืองที่เราเคยถ่ายไปแล้วมะเฟืองดกมากครับแต่ไม่มีใคร ทานก็เลยไม่มีใครกินก็เลยเยอะหน่อยแต่น้องนกก็มาจัดการนะครับก็ถือว่าเป็นวงจรของธรรมชาติให้ นกได้กินนะครับ มะเฟืองมะเฟืองนี่ครับเราไปชมสวนกล้วยต่อไปนะครับ ว่าสวนกล้วยเนี้ย มีอะไรบ้างโดยเฉพาะ นอกจากสวนกล้วยแล้วก็ยังมีผลไม้ ที่เป็นแบบบ้านๆแล้วก็ที่อยู่กับ ติดครัวเรือนมีในครัวเรือนแล้วก็ครัวเรือนนั้นก็จะอิ่ม โดยเฉพาะมะละกอตำส้มนะครับ แล้วก็ให้ชม เครือกล้วยหวีกล้วย ที่ออกปลีใหญ่ๆ ที่ออกลูก ดกๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังมาให้ทุกท่าน ได้ชมกัน ก็ถือว่า เป็นการเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อจะได้ ชมธรรมชาติร่วมกันนะครับพาชมสวนกล้วยกล้วยที่ต้นสูงนี่คือปลูกใกล้กันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตนี่ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับแต่ว่าพันธุ์อะไร มันอยู่สูงเกินไปครับ กล้วยมะละกอนะครับ อยู่สูงก็ถือว่าลูกก็ใหญ่อยู่ครับ นี่นะครับ พาท่านมาชมกล้วยในช่วงเช้าๆเนาะสวนกล้วยน้ำว้ามะริอ่อง มะริอ่องมะริอ่องนะครับ นี่ครับไปชมกันครับไปชมไปชม ไปชมกันครับไปชมกันครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับ คือ ต้นกล้วยก็ต้นใหญ่ๆหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ดูปีเครือดูหวีดูเครือเขาครับดูหวีดูเครือเขา ใหญ่ไหมครับดูหวีดูเครือครับกล้วยครับกล้วยน้ำว้ามะริอ่องแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มี กล้วยน้ำว้าปากช่องด้วยนะครับ นี่ครับนี่แหละก็คือเก็บมา ให้ทุกท่านที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้แล้วก็ ทำสวนกล้วยทำสวน หลากหลายสายพันธุ์การปลูกที่หลากหลายโดยไม่ ได้ มีกฎเกณฑ์ที่ต้องห่างระยะเท่าไหร่เท่าไหร่นี้ ก็อยู่ที่ว่าฉันจะปลูกยังไงก็ได้แต่ว่า ปลูกแล้วทุกอย่างเจริญเติบโตตามที่เราเห็นนี่แหละครับ แล้วก็กินได้ทานได้แล้วก็เป็นประโยชน์ในต้นมะพร้าวต้นกล้วยนะครับ จึงเก็บมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า การปลูกที่บางครั้ง อาศัยหลักวิชาการเราก็ถ้าใครมีพื้นที่กว้างๆก็สามารถทำได้สะดวกสบายแต่ว่าพื้นที่แคบๆเราสามารถที่ปลูกที่หลากหลายใกล้กันได้นะครับ ตำราและการเรียนรู้ก็เป็นครูให้เราแต่ละพื้นที่ก็ต้องปรับกันปรับใช้นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับความเจริญเติบโตแม้ปลูกใกล้ๆกันเขาก็ออกลูกออกผลออก เครือออกหวีให้เราได้โดยเฉพาะนี่ไหมดู มะละกอนะครับดกไหมครับ ดูมะละกอนะครับมะละกอ ดกมากเลยครับ แล้วก็ไปดูกล้วยที่ครับ กล้วย เห็นไหมครับ ครับนี่ครับกล้วยใช่ไหมครับนั่นนะฮะกล้วยเห็นไหมครับ หวีใหญ่เครือใหญ่ทั้งนั้นนะครับ เห็นกล้วยเครือหวีใหญ่ทั้งนั้นครับอุดมสมบูรณ์ครับ ก็ถือว่าลูกโตพอสมควรเพราะว่าเรามีการให้น้ำที่ดีครับทำให้ กล้วย ลูก กลมมนแล้วครับพอที่จะเอาไปบ่มได้แล้วนี่ก็ถือว่า เป็นการ ปลูกกล้วยที่ ให้มีการเจริญเติบโตและออกลูก ได้อย่างดีได้อย่างลูกสวยงามโดยเฉพาะไรกอมะละกอด้วย ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการดูแลแบบอาศัยหลักชีวภาพเราไม่ใช้สารเคมีก็เป็นการเจริญเติบโตที่ ปลอดสารด้วยเป็นต้นไม้เป็นพืชแล้วก็ สามารถที่จะ เป็นการปลูกเพื่อรัก การรักสุขภาพด้วยนี่แหละครับจึงเอามา เล่าสู่กันฟังเก็บมาฝากนะครับว่าการใช้วิถีชีวิตแบบชาวเกษตรเองก็มีความสุขได้ถ้าเราพึงพอใจแล้วก็การจัดการที่ดีดูแลรักษาเอาใจใส่ไม่ว่าจะปลูกใกล้ปลูกไกลก็ถ้าเราดูแลดีๆเขาก็จะเดินเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับกล้วยเองก็ทยอยออกลูกออกหลานเพียบเลยนะครับเห็นไหมครับออก นี่ครับออกลูกออกหลานอันนี้ก็ออกเครือออกหวีนะครับออกปลีด้วยปลีก็เอาไป แกง อร่อยไปจิ้มน้ำพริกก็อร่อยหมดเลยนะครับนี่เรามาดูที่ครับที่เมื่อ ดูลำต้นที่เขา ดูแลดี มีการจัดการที่ดีในเรื่องของการให้น้ำให้ ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยก็ทำให้เขาต้นเขาแข็งแรงใหญ่โตครับเป็นร่มเงานี่ก็เห็นไหมออกลูกออกปลีนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เรา เอามานำเสนอเรามาเล่าให้สู่กันฟัง เอาสวนกล้วยแล้วก็มีการปลูกที่หลากหลายมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะว่า เมื่อมีการ ปลูกที่หลากหลายเมื่อมีการ จัดการแบบธรรมชาติธรรมชาติเองก็จัดการดูแลแบบธรรมชาติของเขาก็เจริญเติบโต ได้เป็นอย่างดีนะครับตามที่เราได้เห็นในภาพที่ผ่านมาแล้วก็ในเบื้องต้นก็ตามให้เรา ได้เรียนรู้กันไปนะครับ เรื่องการปลูกพืชเนี่ยเป็นเรื่องที่ บางครั้งก็แต่ละพื้นที่ก็ลองผิดลองถูกกว่าจะได้แบบสำเร็จรูปเพราะแต่ละพื้นที่ก็ แตกต่างกันอยู่บ้างเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีปัญหาเรื่องดินบางพื้นที่ก็มีปัญหาเรื่องน้ำ ก็ฉะนั้นแล้วทุกอย่างก็อยู่ที่ความสมดุลแล้วก็การดูแลการจัดการการเอาใจใส่ ให้ดินให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอปุ๋ยแบบไหน แบบชีวภาพก็จะทำให้เราดินเราร่วนซุยมีอากาศมีธาตุอาหารในดินก็สามารถทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโต แข็งแรงที่ดีนะครับ ฉะนั้นแล้ว การที่ท่านทั้งหลายได้รับชมก็ถือว่าเป็นการมาเล่าสู่กันฟังหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พาชมสวนกล้วยก็พอสมควรแก่เวลานะครับขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรต่อไปนะครับขอบคุณครับปูนปูน